สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะเอารถมาโชว์ใช่ไหมคะ อ่ะ หนูก็ดูซิว่ารถมีกี่คัน เอารถมาโชว์เพื่อนๆนะ อันนี้คือรถที่มันซ่อนด้วยรถ แทนแทน เราต้องเปิดล็อกก่อน ปลดล็อกก่อน ปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็เปิด ชึบ อ่ะ ตังเมนับดิ มีรถกี่คัน เอารถออกมาโชว์เพื่อนๆ มีอะไรบ้างอยู่ในนั้น คันที่หนึ่ง
อันนี้ชาร์จไม่ถึง
มาเรียงหนูนับด้วย หนูนับด้วย
เดี๋ยวพ่อวางให้
หนูนับด้วย อ่ะ อันที่หนึ่งเอามาโชว์เพื่อน
อืม ตังเม
อ่ะ อันที่หนึ่งมาโชว์ อ่ะ นับด้วยนะ หนึ่ง อ่ะ นับหนึ่งเร็ว เอามาเรียง ไหนคันที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรคะ มันคืออะไร เอามาให้เพื่อนๆดู เอามาให้เพื่อนๆดู
ตาโป
ไหน เอามาให้เพื่อนดู นาฬิกาปลุกเหรอ ไหน เอามาโชว์หน่อย มันเป็นแบบนี้เหรอ ไหนเอามาดู โชว์หันหน้ามา เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไหนมีอะไรอยู่ในรถอีก จกออกมา ออกมาอีก เอามาวางไว้ เอาวางไว้ เสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้
แม่แม่มันไปเสียได้
อันนี้คือ ที่วัดไข้เหรอ ที่วัดไข้ของเล่นใช่ไหมคะ อ่ะ มีอะไรอีก เอามาโชว์อีก เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ มีอะไรอีก อันนี้คือ อะไรอะ ที่ทำอะไรอะ
นี่น้ำนะ
ที่ทำหน้า อ๋อ ที่ทำหน้าของคุณหมอเหรอ เอามาอีก มีอะไรอีก
ไม่หมุนไปไหน หมุนหมุน
<laughs>
หมุน
หมุน
หมุนหมุนไปไหน
หมุน หมุนไป วางไว้
ไม่หมุน
แล้วก็มีอะไรอีก
แม่
ฮะ
แม่
อย่าง
มาถ้าดูจับว่ายหมุนไปไหน
เอาวางไว้ วางไว้
หมุนไป ว่ายหมุน
เอาวัดไข้หน่อย วัดไข้หน่อยสิ
เป็นยังไง
อ๋อ ที่วัดไข้เหรอ มีอะไรเอามาโชว์เพื่อนอีกดิ
แม่เอาอะไรมาแม่ปวด
อันนั้นที่วัดไข้เหรอ
วัดไข้
แล้วก็มีอะไรอีก
ว่ายหันหน้าไปดู
มีอะไรอีก เอามาโชว์ดิ
แม่เอาแม่มาดูดีจ้ะ
อันนี้คืออะไร
มาดูทีละ
มันคือที่ปัดแก้มเหรอ
ไม่จิตลา
ฮะ
มาดูจิลา
คืออะไรนะ
จิ
ฉีดยา เหรอ ฉีดยา อ๋อ ฉีดยา ฉีดยา นี่คืออะไร ดาบสีฟ้าเหรอ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ทำอะไร
ไอ้พวงนี้ไหม
โอ้ยไม่ใส่จ้วงอีไม่ยังเห็นว่าแมน อันนี้คืออะไร
กว่าใต้
วัดหัวใจทำยังไง ทำยังไงทีนี้
แบบนี้
เอาไปตรวจคนไข้หน่อย เอาไปตรวจคุณพ่อหน่อย ตรวจคุณพ่อ ไม่ตรวจก็วางไว้ ไม่ตรวจก็วางไว้
แม่ทำไมมันหนักกด
เออ เอาวางไว้ แล้วก็มีอะไรอีก รถคันเล็กๆทำไมมันมีเยอะจังเลยเนี่ย มีอะไรอีก
นี่มันแทง
มันคือ
ตา
โอ้เอาไว้แทงตา
ตั้งหู
แทงหูก็ได้ เอาไว้ตรวจหู ไว้ตรวจหู ตรวจหู ตรวจหู มีอะไรอีก มันคือ อะไรอ่ะ
ยา
ยา คือยา อ๋อ ยา อันนั้นคือ ตะขอเหรอ ที่ห้อยรถเหรอ
ไปรถ
ห้อยรถ มีอะไรอีก
แม่
อันนั้นแกะไม่ได้ลูก เอารถมาโชว์ดิ เอารถมาโชว์ มีรถกี่คัน ตรงนี้มีรถกี่คัน เอารถมาโชว์หน่อย อ๋อ มีสามอันเลยเหรอ เอาวางไว้ วางไว้
ไม่เห็นเลย
มีอะไรอีก อันนั้นคือ อะไร
อะไรจ้ะ
เหรียญ10เหรอ
ยังเจีย
อันนั้นคือ
แตงเตือแตงเตือเดตาปะ
ที่ใส่กล้องถ่ายรูปไง เป็นม้วนฟิล์มไง
มันเป็นต้องเลยลูก
มันเป็นกล้องถ่ายรูป เป็นม้วนฟิล์มของกล้องถ่ายรูปใช่ไหม โอเค
แม่อะไรแต่เนี่ย
ไหนมีอะไรอีก เอามาโชว์ดิ
เยอะ
ไหนมาโชว์ดิ วัดไข่ตะเล็งนะ ไหนมีรถกี่คันหนูเอารถมาโชว์หน่อย โอ้ รถเยอะเลยอ่ะ เรียงไว้ เรียงไว้ให้เพื่อนๆดู เรียงไว้ให้เพื่อนๆดู
จ้า
เอามาเรียงอ่ะคันที่หนึ่งอ่ะนับเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม
แม่อยากจำ
สาม สี่อ่ะสี่
เดี๋ยวหมอเลี้ยงของด้าน
หมอเลี้ยงของก่อนเดี๋ยวคุณหมอเลี้ยงของก่อน สี่ ห้าอันนี้รถคุณหมอขับมาทำงานเหรอ หก
เจ๊
เจ็ด
เจ๊
เจ็ดแล้วอะไรแปด
แปด
แปดแล้วก็อะไร
เก้า
เจ้า เจ้าแล้วก็อะไร
แม่เอาตรงอันเลย
เจ้าแล้วก็ยังมัน
เอาตรงอัน
อะไรยัง
หยิบยากิลา
สิบ สิบ
หยิบลา
11
แม่จะเตียงหน่ะ แม่หัวแทง แม่เป็นหัวไทย
อ่า
แม่ยังบ่เปิดที่
มาได้เบิด12
ว่ายังบ่กินหน่อย
13
ว่ย รวม
อ่า
แม่แม่มันนมมา แม่ แม่รถมันนม
14
แม่จี
เออรถตังเมมีเยอะมาก หมดหรือยัง
เแล้ว
หมดแล้วโอเคบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน หันหน้ามาทางนี้ค่ะบ๊ายบาย จุ๊บ